สวัสดีค่ะฮัลโหลฮัลโหลมื้อนี้ยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกพาพี่พาน้องมากินบะหมี่สุก บวชบึกอึ บวชฟักทอง มาได้ค่ะเด้อแซ่บๆนำกัน ก่อนอื่นยายเพ็ญกกราบขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนนะคะเด้อที่ติดตามที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกเสมอมาเนาะค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ มื้อนี้มาแบบสายหวาน <laughs> สายหวานแต่ว่าชีวิตคนกินบ่หวานเด้อค่ะเด้อ ขม ขมจังไหนวะติเดี๋ยวสิบอกสู่ฟังเนาะค่ะเนาะ อ่ะ ขออนุญาตกินบะหมี่ซะก่อน โจ้หลายใหญ่ หวาน บรรยากาศ ฝนเพิ่งหยุดตก ตกแห้งเลยค่ะทุกคนแต่ว่าตกบ่โดน ฝนเริ่มมา อืม ดูนะกินน้ำกันนะ น้ำมักซิดา น้ำฝรั่ง ขมจังไดวะติ <laughs> ที่เป็นกะจะลืม ขอบอกก่อนนะคะนะ มื้อนี้อ่า สร้างเพิ่นกะ มาขนเอาประตอกประตูอยู่บ้านยายเพ็ญเนาะค่ะ เพราะว่า อุปกรณ์ส่วนหนึ่ง ที่ที่ซื้อ สิไป สร้างบ้านให้น้องสาวเนี่ยเอาไว้บ้านยายเพ็ญส่วนหนึ่ง อยู่หันบ่มีหม่องไว้ สร้างเพิ่นก็มาขนเอาประตอกประตูเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็มาบอกว่ากระเบื้อง ห้องน้ำคือเห็นลายเดียวว่าซั่นว่า กระเบื้องลืมนึกไปว่ากระเบื้องก็บ่ครบค่ะทุกคนโอ้ย ปัญหาหลาย กระเบื้องก็บ่ครบ ยายเพ็ญก็แล่นหน้าแล่นหลังอยู่ค่ะมื้อนี้น้องสาวบ่อยู่ ทรายก็หมดโทรสั่งทรายอีกกระพองกัน <laughs> น้องสาวไปขอนแก่นไปส่งลูกสาวให้ยายเพ็ญ น้องสาวยายเพ็ญน่ะบ่อยากให้ยายเพ็ญน่ะขับรถทางไกลในช่วงนี้เนาะค่ะเพราะว่ายายเพ็ญเพิ่งประสบอุบัติเหตุยังบ่ทันได้โดน อ่ะถ้าเป็น เอฟ ซี เก่าเนาะค่ะเนาะก็สิฮู้ว่ายายเพ็ญก่อนหน้าเนี่ย ยายเพ็ญประสบอุบัติเหตุ มือตักบาตรเฮ็ดบุญหาพ่อเนาะค่ะ รถยายเพ็ญอีก ก็ยังซ่อมบ่ทันได้ออกมาเลยค่ะทุกคน <laughs> ปัญหาหลาย แต่ว่ายังดีที่มีประกันเนาะค่ะเนาะรถ มีประกันเนาะค่ะ บ่พอหลายอย่างหลายแนวค่ะทุกคน เป็นปัญหายายเพ็ญก็ ตัดสินใจว่าสิไปกู้หนี้ยืมสินมาเฮ็ดเนาะค่ะเนาะมาคิดไปคิดมา ถ้าสิกู้ ยายเพ็ญก็บ่ได้ไปทำงานทางใดสิเอาเงินไสไปใช้หนี้ น้องสาวก็ บ่มีครอบครัวเป็นสาวเนาะค่ะเนาะยายเพ็ญก็เอามาอยู่นำตั้งแต่ ตั้งแต่เป็นเป็นสาววัยรุ่นขึ้นใหม่ๆจนตอนนี้น้องสาวยายเพ็ญสามสิบปี บ่ได้ไปเฮ็ดงานทางใดเลยค่ะทุกคนยายเพ็ญน่ะ เอามาอยู่นำอยู่นำยายเพ็ญอยู่เป็นหมู่เพราะว่าบ้านยายเพ็ญน่ะ ก็อยู่กลางทงคือกันสามียายเพ็ญก็เป็นห่วงสิแม่ค่ะทุกคน อ่ะก็มี ตกลงกันเนาะค่ะเนาะ ว่า เอาน้องมาอยู่นำเนี่ย ถึง คราวที่สามียายเพ็ญเกษียณ ก็ต้องสร้างบ้านให้น้องสาวเพราะว่าน้องสาวบ่มีโอกาสได้ไปเฮ็ดงานทางใด ค่ะ สามียายเพ็ญก็โอเคเนาะค่ะเนาะรับปาก บ่แม่นว่าอยู่ๆเฮ็ดเด้อค่ะทุกคน ทีนี้งบงบเฮาก็ตั้งงบไว้ก็คิดว่ามันสิไปตามงบเฮาเนาะค่ะเนาะแต่ว่ามันก็บ่เป๊ะเพราะว่าของมันก็แพงไปหน้าอีกอย่างหนึ่งเฮาก็เฮ็ดเพิ่มเติมไปหลังบ้านก็เลยอ่าขาดกับทุกคนยายเพ็ญก็เลยอ่าคิดหนักมานอนคิดอยู่เมื่อคืนนอนคิดอยู่คนเดียวว่าสิเอาจัดการปัญหานี้จั่งใดคิดไปคิดมาก็เลยสิขายขายสมบัติเจ้าของล่ะค่ะทุกคนยายเพ็ญน่ะมีที่มีที่แปลงหนึ่งเนาะค่ะเนาะเป็นที่ปลูกบ้านอยู่ในบ้านในในตัวหมู่บ้านล่ะค่ะทุกคนที่แปลงนั้นคิดว่ายายเพ็ญก็คือสิบ่ได้ไปอยู่อยู่แล้วเนาะค่ะเนาะเพราะว่าบ้านยายเพ็ญก็อยู่ออกมาอยู่ด้านนอกอยู่แล้วมีที่อยู่แปลงหนึ่งอยู่ในหมู่บ้านก็คือสิขายเอาออกทุกคนเอาเอามาเฮ็ดบ้านให้น้องสาวให้จบๆเนาะคิดยายเพ็ญก็คิดออกปัญหาแบบนี้ไปมันสิได้หมดจะได้หมดอ่าปัญหาถ้าสิไปกู้หนี้ยืมสินก็บ่หมดปัญหาก็บ่จบยายเพ็ญมันคิดทบทวนคิดหนักคิดหลายสิบอกผัวหลายก็อ่ะก็เกรงใจเพราะว่าอ่ะผัวเฮาก็ฮักน้องสาวเฮาก็ฮักใช่ไหมคะทุกคนก็ฮักทั้งสองก็ได้แก้ปัญหาขายสมบัติเจ้าของนี่ล่ะ <laughs> ขายสมบัติเจ้าของนี่ล่ะ <laughs> ปัญหาหลายเนาะค่ะเนาะยายเพ็ญคนปัญหาหลายของหวานแต่ว่าสามียายเพ็ญก็บ่รู้ว่ายายเพ็ญคิดจะขายที่แปลงนี่ก็เป็นที่ของยายเพ็ญเองซื้อไว้ก่อนที่ยายเพ็ญจะมาพ้อกับสามียายเพ็ญน่ะทุกคนบ่แม่นบ่แม่นว่าเป็นของสามียายเพ็ญซื้อยายเพ็ญก็เลยสิตัดสินใจแบบนั้นเอาเนาะมันหมดหนทางจะสิเฮ็ดจั่งใดเพราะว่าเราก็บ่ได้ไปทำการทำงานสิไปเฮ็ดอิหยังได้ล่ะมากมายล่ะเราก็สุขภาพเราก็แบบนี้เนาะค่ะเนาะก็ต้องแก้ปัญหาแบบนี้แหละค่ะทุกคน <laughs> ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อค่ะยายเพ็ญน่ะคลิปนี้ก็มีแต่มาจมให้ฟังเนาะค่ะเนาะนี่แหละค่ะชีวิตยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกเป็นแบบนี้แหละค่ะบ่ค่อยสิสมบูรณ์แบบเด้อค่ะเด้อคนอื่นเหมือนจะมองว่ายายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกชีวิตอยู่บ้านหลังใหญ่มีรถขี่คือสิสุขสบายคือสิมีความสุขมันมีความสุขเด้อค่ะทุกคนเพราะว่าปัญหายายเพ็ญน่ะมันหลายมันเป็นปัญหาที่อ่าหลีกเลี่ยงบ่ได้หลายๆคนถามมาเนาะบางคนก็ถามว่าอ่ะแล้วน้องสองคนน่ะเขาคือบ่ช่วยเหลือตัวเองเป็นหยังแต่ก่อนนี่คืออ่าคืออยู่ได้อิหยังประมาณนี้เนาะค่ะเนาะหลายๆคนคอมเมนต์มายายเพ็ญก็สิอธิบายว่าน้องสาวสองน้องสองคนก่อนหน้านี้ยังบ่ทันได้ป่วยเด้อค่ะเด้อมาป่วยตอนตอนไล่เลี่ยกับยายเพ็ญแต่งงานเลยค่ะตอนไล่ไล่เลี่ยกันมาเนี่ยค่ะช่วงยายเพ็ญแต่งงานป่วยก่อนปีสองปีก่อนยายเพ็ญจะแต่งงานเนาะค่ะก่อนหน้านั้นที่ยายเพ็ญบ่ทันได้พ้อสามียายเพ็ญยายเพ็ญก็เป็นคนหาเงินนี่แหละค่ะรักษาน้องดูแลทุกชีวิตจ้ะแต่ว่าตอนนี้ยายเพ็ญบ่ได้ทำงานแล้วเนาะค่ะเนาะอ่าป่วยช่วยเหลือตัวเองบ่ได้เนาะค่ะน้องสาวกับน้องชายช่วยเหลือตัวเองบ่ได้เด้อค่ะเด้อถ้าถ้าช่วยเหลือตัวเองได้ยายเพ็ญบ่มานั่งทุกข์แบบนี้แน่นอนค่ะทุกคน <laughs> นี่แหละค่ะทุกคนมันเป็นปัญหาแบบนี้เนาะค่ะเนาะปัญหาปัญหาใหญ่ปัญหาหลายเป็นเมียฝรั่งบ่ชีวิตบ่ราบรื่นบ่ perfect เด้อค่ะถ้ากับเฉพาะครอบครัวยายเพ็ญเองก็คือจังบอกคลิปก่อนเนาะค่ะเนาะมีความสุขค่ะทุกคนบ่มีปัญหาเนาะค่ะเนาะแต่ว่าเพียงแต่ยายเพ็ญน่ะมีครอบครัวที่มีมีปัญหาเยอะแค่นั้นเองค่ะเลยเฮ็ดให้ยายเพ็ญน่ะกลายเป็นคนมีปัญหาไปโดยอัตโนมัติหลีกเลี่ยงบ่ได้เพราะว่าน้องสาวยายเพ็ญน่ะคนที่อยู่นำเขาเขาก็บ่ได้ทำงานเนาะค่ะเนาะเขาก็บ่มีรายได้อิหยังน้องชายอีกคนนึงค่ะอ่าที่ยายเพ็ญดูแลลูกสาวให้เนาะค่ะเนาะคนเนี่ยก็ยังบ่ทันมีบ้านอยู่กำลังหาเงินมาสร้างบ้านค่ะทุกคนเพราะว่าครอบครัวยายเพ็ญก็บ่แม่นฐานะดีเนาะค่ะเนาะบ่แม่นว่าอ่าเป็นครอบครัวที่มีฐานะร่ำรวยเป็นเป็นครอบครัวที่ฐานะยากจนมาก่อนเด้อค่ะเด้ออ่ายายเพ็ญก็บอกตรงๆบอกตรงๆจังซี่แหละเนาะค่ะเนาะปัญหายายเพ็ญก็เลยคือหลายเลยเลยมาถมทับยายเพ็ญค่ะถ้าเฮาจะบ่เหลียวบ่แลอ่าบ่บ่สอดบ่ส่องเบิ่งก็คือจังใจดำจังซี้เนาะค่ะก็บ่อยากสิเพราะว่าแม่ยายเพ็ญก็ยังมีชีวิตอยู่บ่อยากสิขึ้นชื่อว่าเป็นลูกอกตัญญูจังซี้นะคะทุกคน หวังว่า เอฟ ซี เนาะค่ะเนาะทุกคนจะเข้าใจยายเพ็ญเนาะค่ะเนาะเป็นหยังยายเพ็ญมาเว้าสู่ฟังว่าแต่ยายเพ็ญก็ ทุกข์จังซี่ล่ะค่ะทุกคนก็เลยอยาก หาหมู่เว้าหมู่คุยอยากอ่า มาเว้า มาปลดปล่อย เนาะค่ะ ไอ้ ก็เจ้าของพอได้ส่วงเลย <laughs> พอได้ส่วงเพราะว่ามันทุกข์หลายเนาะค่ะเนาะ ยายเพ็ญก็ คลิปนี้ก็ เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะคลิปหน้าพ้อกันใหม่ ยายเพ็ญก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ สุผู้สุคนที่ ติดตามที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ก็ขอให้รักษาสุขภาพเด้อค่ะขอให้มีแต่ความสุขค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย